กัมพูชาเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ และมีอิทธิพลต่อศิลปะวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวกัมพูชาจึงมีความรักในวัฒนธรรมของตนเป็นอย่างมาก วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้มีโอกาสสำคัญในการร่วมสร้างประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา โดยในปีพุทธศักราช 2561 ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรที่จังหวัดพระตะบอง จากนั้นจึงจัดการอบรมบรรพชาสามเณรที่จังหวัดไพลิน ซึ่งสร้างความประทับใจและความปลื้มปิติ ให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวกัมพูชาเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ยังได้จัดพิธีทอดกฐินสมทบ และกฐินสำริดในประเทศกัมพูชาอย่างตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2564 โครงการทอดกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรในต่างประเทศ 323 วัด ซึ่งในประเทศกัมพูชานั้น รวมจำนวนวัดที่ทอดกฐินสมทบกว่า 22 วัด แม้ในปีนี้จะมีอุปสรรคในเรื่องของโควิด -19 จึงไม่สามารถนำคณะสาธุชนจากประเทศไทย ไปทอดถวายกฐินสมทบเหมือนทุกปีที่ผ่านมาได้ ทางโครงการจึงได้จัดพิธีทอดถวายผ่านซูม โดยมีผู้นำบุญและกัลยาณมิตรที่ประเทศกัมพูชาทำหน้าที่ถวายแทน
ขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
รู้สึกปลื้มใจนะคะว่าบุญมาถึงตัวเองแล้วนะคะว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เป็นคนมีบุญน้อยก็เลยต้องไปพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อนะให้หลวงพ่อส่งบุญมาให้เราค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะที่ส่งบุญให้เราถึงประเทศกัมพูชา
ขอถวายบังคม เป็นหลวงพ่อ วันนี้คือมีใจดีสบายใจมาก คือก็บาน บนตะคันร่วมกันประมาณ150ក្នុងនាមវត្តខែលជ័យរួមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយជាគំនិតកម្លាំងមួយដើម្បីទ្រទ្រង់នៃពុទ្ធសាសនាឲ្យកាន់តែរីកចម្រើន។
ขอบคุณที่แบบเราอะสามารถจะเข้ามาทำบุญร่วมๆกับพี่ๆแล้วก็กับทุกๆคนในประเทศไทยอะค่ะ
คือไม่ทราบว่า มีการทอดกฐินแบบนี้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะวันนี้เข้ามาแล้วเพิ่งจะเห็นภาพแล้วก็การที่เราสามารถไปทอดกฐินได้โดยในนั้นที่มี ช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วโควิดก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบุญบารมีของเรานะคะ
รู้สึกปลื้มใจมากครับที่ได้มาร่วมงานเนี่ยก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับเหมือนกับดร.เพ็ญจันทร์นะฮะ ที่เข้ามาที่นี่นะฮะ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะดำเนินการต่อไป
ចាអធិការវត្តធម្មកាយនៅប្រទេសនៅក្រុងប្រទេសថៃនេះ ក៏ជួបនៅពុទ្ធពរទាំងឡាយ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈបំបីគ្លៀងឃ្លាតឡើយសូមអង្គមានព្រះជន្មយឺនយូរហើយដឹកនាំពុទ្ធសាសនាក្នុងធម្មកាយនេះបាននៅការល្អរហូតតទៅសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណ។
ព្រះអង្គដែលនៅក្នុងវត្តធម្មកាយដែលមានទឹកចិត្តទឹកព្រះទ័យសទ្ធាជ្រះថ្លាដែលបានផ្សារភ្ជាប់នៅវិស័យនៃជំនឿនៃពុទ្ធសាសនាទាំងកម្ពុជាទាំងថៃសូមព្រះអង្គមានសុខភាពល្អបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានជាពិសេសឲ្យសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់ដែលមានការបដិបត្តិនិងការអភិវឌ្ឍទុកដូចជាធ្វើការតាំងចិត្តនៃសមាធិចិត្តអប់រំផ្លូវចិត្តនៅក្នុងវិស័យពុទ្ធសាសនាឲ្យព្រះអង្គបានសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់ក្នុងឆ្នាំកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយមួយផ្នែកនេះទៀតខ្ញុំករុណាសូមឧទ្ទិសកងការមហាកុសលដែលកើតអំពីអង្គកឋិនទានមហាសាមគ្គី។
សូមថ្លែងអំណរអគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកឪធម្មជយោវត្តព្រះធម្មកាយមូលនិធិធម្មកាយ។
សូមថ្លែងអំណរអគុណនិងអរព្រះគុណដល់លោកឪធម្មជយោ ដែលបានមកជាប្រធាននៃអង្គកឋិនទានសាមគ្គីដែលសូមផលាអនុសង្សនៃការថ្វាយនៅអង្គកឋិនទានសាមគ្គីនេះសូមឲ្យលោកឪធម្មជយោបវាសជាឆ្ងាយអំពីរោគាព្យាធិទាំងឡាយមានរោគ COVID-19 ជាដើមព្រមទាំងមាននៅ រូបសម្បត្តិ ចរិយាសម្បត្តិ ហើយក៏មានភោគសម្បត្តិ បរិវារសម្បត្តិ មានលាភ មានយស មានការសរសើរ មានសេចក្តីសុខ ហើយពន្លុះនៅមគ្គផល។
ความตั้งใจและความปลื้มใจในการที่จะเชื่อมสายบุญ ด้วยการถวายกฐินสมทบเป็นมหากาลทานในครั้งนี้ จะยังคงดำเนินต่อไปเพื่อความเจริญรุ่งเรือง และสืบอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ตราบนานเท่านาน